สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆมาพบกับคุณครูณัชชาในวิชานาฏศิลป์นะคะ และเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะว่าเราเรียนเพลงอะไรคะ เราเรียนเพลงรำไทยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเนื้อเพลงและท่ารำนะคะในท่อนแรกพร้อมกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังเพลงทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ
เกิดมาบนแผ่นดินนี้ พวกเราน้องพี่เราเป็นคนไทย มีท่ารำไม่เหมือนชาติใด เป็นแบบไทยไทยของเรานานมา มาสิมาฟ้อนรำ มาสิมาฟ้อนรำ พวกเราคนไทยชอบรำไทยเอ่ย รำไทยไม่ใช่เรื่องยาก จีบหงาย จีบคว่ำ จีบหงาย จีบคว่ำเอาละวา ตั้งวงตีไหล่ ยักซ้ายย้ายขวา ยกเท้าออกไปข้างหน้าเชิญเพื่อนหญิงชายรำไทยด้วยกัน เกิดมาบนแผ่นดินนี้ พวกเราน้องพี่เราเป็นคนไทย มีท่ารำไม่เหมือนชาติใด เป็นแบบไทยไทยของเรานานมา มาสิมาฟ้อนรำ มาสิมาฟ้อนรำ พวกเราคนไทยชอบรำไทยเอ่ย เกิ ดมาบนแผ่นดินนี้ พวกเราน้องพี่เราเป็นคนไทย มีท่ารำไม่เหมือนชาติใด เป็นแบบไทยไทยของเรานานมา มาสิมาฟ้อนรำ มาสิมาฟ้อนรำ พวกเราคนไทยชอบรำไทยเอ่ย
ค่ะเด็กๆฝึกปฏิบัติและทบทวนท่ารำในท่อนแรกไปแล้วใช่ไหมคะและในสัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาฝึกปฏิบัติท่ารำนะคะในท่อนที่2พร้อมกันค่ะเด็กๆพร้อมแล้วนะคะไปฝึกปฏิบัติพร้อมกับคุณครู ค่ะรำไทยไม่ใช่เรื่องยากจีบหงายจีบคว่ำจีบหงายจีบคว่ำเอาละวานะคะให้เด็กๆแบมือนะคะทั้งสองข้างด้านหน้านะคะ รำไทยไม่ใช่เรื่องยากนะคะเด็กๆทำพร้อมคุณครูเลยค่ะรำไทยไม่ใช่เรื่องยากจีบหงายทำยังไงคะ แบบนี้นะคะจีบหงายและคว่ำมือลงจีบคว่ำ หงายมือขึ้นค่ะจีบหงาย จีบคว่ำเอาละวาตั้งวงตีไหล่ ยักซ้ายย้ายขวานะคะเอามือนะคะที่จีบนะคะมาจีบที่ชายพกหรือตรงสะดือนะคะมืออีกมือหนึ่งนะคะวาดมือขึ้นสูงนะคะตั้งวงตีไหล่ย่อลงนะคะยักซ้ายย้ายขวา ยกเท้าออกไปข้างหน้านะคะเด็กๆยกเท้ามาหนึ่งข้างค่ะยกเท้าออกไปข้างหน้าเชิญพวกหญิงชายรำไทยด้วยกันนะคะวาดมือลงค่ะย่อลงนะคะเชิญพวกหญิงชาย จีบนะคะย่อลงหมุนข้อมือค่ะรำไทยด้วยกันนะคะและจะมีทำนองจบนะคะเราจะใช้ท่ารำท่าออกไปท่อนแรกนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเท้าชิดนะคะโยก มือที่จีบนะคะเป็นแบ มือที่แบเป็นจีบ แบบนี้ นะคะทำสลับกันนะคะซ้ายและขวาจนหมดทำนองเพลงค่ะถ้าจะฝึกทบทวนตั้งแต่ท่อนแรกนะคะท่าออกจนจบเพลงเลยค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฝึกปฏิบัติพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ
เกิดมาบนแผ่นดินนี้ พวกเราน้องพี่เราเป็นคนไทย มีท่าร ไม่เหมือนชาติใด เป็นแบบไทยไทยของเรานานมา มาสิมาฟ้อนรำ มาสิมาฟ้อนรำ พวกเราคนไทยชอบรำไทยเอ่ย รำไทยไม่ใช่เรื่องยาก จีบหงาย จีบคว่ำ จีบหงาย จีบคว่ำเอาละวา ตั้งวงตีไหล่ ยักซ้ายย้ายขวา ยกเท้าออกไปข้างหน้าเชิญเพื่อนหญิงชายรำไทยด้วยกัน เกิดมาบนแผ่นดินนี้ พวกเราน้องพี่เราเป็นคนไทย มีท่ารำไม่เหมือนชาติใด เป็นแบบไทยไทยของเรานานมา มาสิมาฟ้อนรำ มาสิมาฟ้อนรำ พวกเราคนไทยชอบรำไทยเอ่ย
ค่ะสำหรับเพลงนะคะรำไทยนะคะในสัปดาห์นี้นะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะทีนี้การบ้านนะคะของเด็กๆนะคะรบกวนนะคะผู้ปกครองทุกท่านนะคะให้เด็กๆฝึกปฏิบัตินะคะเพลงรำไทยนะคะและส่งคลิปนะคะน่ารักน่ารักนะคะมาให้คุณครูได้ชมบ้างค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ